ช่องป.ปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ซื้อและขายเหรียญกษาปณ์ หายาก สวัสดีครับยินดีต้อนรับ นักสะสมยินดีต้อนรับผู้ติดตามทุกคนทุกท่านนะฮะเข้าสู่ช่องซื้อและขายเหรียญป.ปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณช่องนี้ ซื้อเหรียญจริง จ่ายจริง FC ฮะหากเหรียญของท่าน มีตรงตามที่ช่องของป.ปานั้นประกาศรับซื้อจริงๆโอเคเนาะอ่ะก็ ไม่ลืมที่จะสวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับนักสะสมที่เข้ามา ประดับวงการ ช่วยกันมาสะสมเหรียญกษาปณ์ไทยเรา FC ฮะก็ยินดีต้อนรับนักสะสม พี่น้องนักสะสมหน้าใหม่ๆใช้คำว่าหน้าใหม่ๆเลยเนาะอ่ะก็สวัสดีทุกคนเลย ปื๊ด เดี๋ยวป.ปาเปิดกล่องกันไปทักทายกันไปพูดคุยกันไปเนาะจะได้ไม่เสียเวลา FC สไตล์ป.ปาก็อย่างนี้ใช่ไหมเปิดกล่องไปเลยไม่สนใจ คลิปวิดีโอจะได้ไม่ยาวจนเกินไป FC เนาะจะได้ไม่ยาวจนเกินไปอ่ะนี่คือภายในกล่องซึ่งบรรจุเหรียญมาจะเป็นเหรียญอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกัน ป.ปามีจุดประสงค์ในการเปิดกล่อง FC หนึ่งเลยก็ให้นักสะสมทางบ้านได้รู้ว่าช่องของป.ปานั้นถึงจะรับเหรียญที่ราคาไม่แพงจนเกินไปเกินหน้าเหรียญบาท2บาทสำหรับเหรียญหาง่าย5บาท7บาทอะไรประมาณนี้สำหรับเหรียญหาง่ายนะป.ปาก็จะมาเปิดเช่นเดียวกันหรือจะเป็นเหรียญที่ หาพบเจอได้ยากเพราะว่าด้วยยอดจำนวนการผลิตน้อยหากป.ปาได้เหรียญหายากเข้ามาป.ปาก็จะเปิดให้ดูเช่นเดียวกันเนาะเหรียญไหนรับเป็นทางการเหรียญไหนไม่เป็นทางการป.ปาก็จะบอกไป FC ฮะยอมให้เขาด่าเขาว่าเอาเนาะก็ไม่เป็นไรฮะขอให้ป.ปานำเหรียญมาแล้วมีนักสะสมมาคอยรับในช่องของป.ปาป.ปาก็ดีใจแล้วนะใครจะด่าจะว่าก็ด่าไปเนาะเดี๋ยวสักพักก็เข้าใจเอง FC ฮะนะเนาะป.ปาก็พยายามบอกแล้วว่าเหรียญแบบนี้ติดมานะเหรียญแบบนี้ไม่ได้รับแบบเป็นทางการนะแล้วป.ปาจะค่อยๆบอกไป FC ฮะนะจะบอกจนปากเปียกขนาดนั้นบอกไปฮะบอกไปหลายๆปีเดี๋ยวเขาก็รู้ไปเองโอเคเนาะ FC ฮะตรงนี้ดูกันก่อนเลยไหมอ่ะนี่เป็นเหรียญ รู้สึกว่าจะเป็นเหรียญที่ระลึกชนิดราคาหน้าเหรียญ2บาทเนี่ย FC 2 บาทที่ระลึกครบทั้ง40เท่าไหร่นะ FC 47ใช่ไหมลืมละ47หรือว่า41 FC ฮะ41วาระ นะ41วาระโชคดี FC ฮะว่าจะมี47วาระก็คือเหรียญ10บาทที่ลึกใช่ไหม10บาทขนาดใหญ่นิกเกิลนะถ้าเป็นเหรียญ2บาทก็41ตั้งแต่ทำรายการนานๆ ไม่ได้ย้อนรอยถอยหลังกลับไปศึกษาเลย FC ฮะว่าเหรียญนั้นเหรียญนี้วาระที่เท่าไรอะไรยังไงป.ปาถือว่าปาเดินมาถึงระดับนี้แล้วอีกอย่างป.ปาทำงานตรงนี้ยังทำคนเดียวได้ไง FC ฮะพูดถึงนี่นะศึกษาเองเปิดกล่องตรวจสภาพเหรียญช่วยแอดมินเองอะไรเองก็ถือว่า เอาเรื่องอยู่เหมือนกันฉะนั้นก็เลยไม่มีเวลาย้อนรอยถอยหลังกลับไปดูว่าเหรียญนี้วาระเท่านั้นเท่านี้แต่ไม่เป็นไรเนาะป.ปาพา FC ซื้อขายเหรียญได้ป.ปารู้จักเหรียญหายากๆเหรียญหาง่ายๆก็โอเคตรงนี้ไปก่อน อ่ะนี่คือเหรียญ2บาท ที่ระลึก FC ฮะก็มากันครบเลยนะ41 วาระเป็นเหรียญสภาพใหม่เลย FC ปอปาบอกเลยนะฮะ เหรียญสภาพเดียวกัน สวยงามมากๆนำเอาไปเก็บสะสม FC ฮะนำเอาไปเก็บสะสมเป็นเหรียญใหม่จริงๆเหรียญไม่ผ่านการใช้งานจริงๆเนี่ยอันนี้เป็นเหรียญ2 บาทที่ลึกนะก็ใครที่เป็นสายใครที่ชอบเหรียญ2 บาทที่ระลึกนะหากว่า ท่านใดที่มีแล้วหากต้องการอีก FC ฮะดูจากสภาพเหรียญแล้วก็สามารถติดต่อมาทางแอดมินนะติดต่อมาถามแอดมินดูหลังจากว่างเว้นจากการงานประจำแล้วก็ลอง ทุ่มหนึ่ง2 ทุ่มแล้วก็ไลน์มาถามแอดมินดูนะเพราะว่าคลิปวิดีโอนี้ปอปาไม่มั่นใจว่า จะออกก่อน EP ปอปามาขายเหรียญหรือคลิปวิดีโอนี้จะออกหลังจากออก EP ปอปามาขายเหรียญนะฉะนั้นก็ไม่เสียหลายใน FC เนาะไม่ต้องเสียความรู้สึกนะลองโทรเข้าลองไลน์เข้ามานะ ไลน์เข้ามาพูดคุยถามไถ่กับแอดมินหากปอปาเอาลง EP ปอปามาขายเหรียญหากขายไปแล้วก็เดี๋ยวเราก็มาลุ้นครั้งต่อไปโอเคนะสำหรับเหรียญ2 บาทที่ใครที่อยากได้นะก็ลองดูนะแล้ว FC ฮะปอปาแนะนำว่าให้เก็บสะสมนะ FC 2 บาทที่ลึกนะฮะเนี่ยครบชุดครบวาระ41 วาระกันเลยทีเดียว มาหลังจากนั้นดูเหรียญ2 บาทที่ลึกกันให้จบเลย FC ฮะ จบจาก2 บาทที่ลึกสภาพไม่ผ่านการใช้งานครบชุด FC ก็เรามาดูตรงนี้เป็นเหรียญอะไรกันเอ่ยนี่ FC ฮะอันนี้เป็นเหรียญ10 บาทนิกเกิลที่ระลึกโอเคไหม มีกันหลายเหรียญเลยนี่เราได้กันมาหลายเหรียญเลย มีเวลาพอไหม FC มีเนาะเดี๋ยวป้าปาเปิดต้องเปิดให้ดูกันนี้มันก็อยากเปิดให้ดูเหมือนกัน FC ครับป้าปาใส่ถุงมือเนี่ยป้าปาจะเปิดยากนิดนึงแต่เจ้าของเหรียญเขาละเอียดมากเลยนะเขาแยกมาให้ยังไงเลยเขาไม่อยากให้ผิวเหรียญกระทบกันไง FC เป็นเหรียญใหม่ไงนะก็ขอบคุณมากๆฮะที่เข้าใจในการเก็บศึกษาสะสมเหรียญ FC ฮะนั่นมันก็ทั้งการเก็บเหรียญของเขาใน FC เห็นไหมฮะเนี่ยนะเขาจะใส่ซองลงทุนใส่ทองซิปอย่างนี้มาให้เลยก็ถือว่าดีมากเลยนะแต่ปาปาก็ต้องเปิดให้เปิดตอนนี้แหละ <laughs> ถึงมือปาปาแล้วเนาะไม่เป็นไรอ่ะ นี่คือเหรียญสังเกตดู FC นี่คือเหรียญอันนี้เป็นเหรียญ2 บาทที่ระลึกนะนิกเกิลที่ระลึกอันนี้เป็นเหรียญชนิดราคาหน้าเหรียญ10 บาท FC ฮะ10 บาท สีเดียวเช่นเดียวกัน10 บาทสีเดียวที่ระลึกนะ FC เนี่ยโอเคไหมวางไว้ปึ๊บวางไปได้มากันกี่เหรียญเนี่ยถือว่าหลายเหรียญพอสมควรเนาะใครอยากได้ FC ฮะใครดูแล้วอยากได้นะเวลาปาปายกให้ดูนี่คือเหรียญนั้นเหรียญนี้อยากได้ก็ไลน์เข้ามาพูดคุยถามไถ่แอดมินดูเนาะมาคุยกับแอดมินเอา เหรียญ10 บาทนิกเกิลที่ลึกที่ปาปากำลังเปิด FC เป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมนะปาปาบอกให้นะฮะเหรียญครบชุดนะเหรียญที่ไม่ผลิตน้อยหายากจัดๆ FC ฮะนะไม่ใช่เหรียญตัวติดผลิตน้อยผลิตออกมาพันเหรียญผลิตออกมาหมื่นเหรียญเนี่ยนะก็ต้องเป็นเหรียญครบชุดก็ต้องเป็นเหรียญที่ระลึกเนี่ย FC จะครบเมื่อไหร่ปาปาไม่รู้เนาะก็การแนะนำจากปาปาไงใช่ไหมฮะเพราะว่า เนี่ย FC ฮะผลิตออกมาระดับล้าน2ล้าน3ล้าน4ล้านก็ว่ากันไปแต่เวลาเขาเก็บมาครบชุดเนี่ยเขาจะมีเสน่ห์ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ1บาทที่ระลึก2บาทที่ระลึก5บาทที่ระลึกแล้วก็10บาทที่แบบนี้ FC ฮะปาบอกเลยนะฮะ นะก็เป็นการท้าทายกับตัวเองเหมือนนักสะสมที่ชอบสายเหรียญผลิตน้อยหายากจัดๆใช่ไหมเขาก็ตามหาของเขานะก็ บางคนก็โอ้โหลงทุนตามหาให้ราคากันค่อนข้างสูงเลยสำหรับเหรียญที่ผลิตน้อยหายากนะแต่ว่าสำหรับบางคนบางท่านสายเหรียญที่ระลึกไม่ต้องการตามหาเหรียญที่ผลิตน้อยหายากจัดๆใช่ไหมฮะคนเราชอบไม่เหมือนกันใช่ไหมชอบไม่เหมือนกันถ้าใครชอบแบบที่ระลึก FC ฮะก็หมั่นติดตามช่องของปาปาเนาะก็มาเก็บทีละเหรียญ2เหรียญจากช่องของปาปาไปนะครบชุดใน FC ก็ใช้เงินไม่เยอะเท่าไหร่โอ้ยปีหนึ่งคนเราเนาะ โอ้ยออกเที่ยวออกเดินกันพูดถึงนะปาปาไม่ได้ว่านะเนาะใช้ก็โอ้โหไปไหนก็ต้องใช้เงินกันทั้งนั้นใช่ไหมอ่ะไปเที่ยวไปโอ้โหค่าน้ำโอ้โหค่าน้ำมันรถค่ากินค่าอยู่ค่าอะไรบางทีถ้าหากเที่ยวเบื่อแล้ว FC ฮะนะถ้าหากว่าท่านเที่ยวเบื่อแล้ว ก็ ให้หัน มาสะสมเหรียญกระสาบนะมีเวลาอยู่บ้านเพราะเราไม่เที่ยวไม่เดินแล้วเนี่ยนะเบื่อและอิ่มและอะไรประมาณนั้นปีนี้สักปีหนึ่งฉันจะเก็บสะสมเหรียญก่อนนะอะไรประมาณนั้นก็นะปาปาแนะนำฮะไม่ว่าจะเป็น1บาทที่ลึก2บาทที่ลึก5บาทแล้วก็10บาทนิกเกิลที่ลึกก็มี20บาท50บาทและ100บาทที่ลึกที่ปาปาทำรายการอยู่หลักๆ FC ฮะเนาะก็ยังพอหาพบเจอได้ง่ายยังพอได้เก็บสะสมปาปาก็จะพยายามนำมาทีละ5เหรียญ7เหรียญเอามาแบ่งปันกันเท่าที่จะมีความสามารถนำเหรียญเข้ามาได้โอเค FC ฮะอ่ะจบแล้วเนาะทั้งบ่นทั้งบรรยายฮะทั้งบอกราคาอยากทั้งบอกอยากขายด้วย อ่ะมาหลังจากนั้นมาดู จบจากเหรียญที่ลึกกันละ2บาทที่ลึกกับ10บาทที่ลึกมาดูเหรียญหมุนเวียนกันบ้าง FC ฮะนี่เป็นเหรียญ1บาทครุฑปีพ.ศ. 2517 เป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียนตรงนี้เป็นที่ระลึก FC ฮะที่ระลึกจะแยกออกจาก เหรียญหมุนเวียนนะแต่บางครั้งเนี่ยเหรียญเล็กๆเขาไปอยู่ในระบบเหมือนกันอยู่ในระบบหมุนเวียนนั่นแหละนะอ่ะแต่นี่เป็นเหรียญหมุนเวียนสมัยรัชกาลที่9 FC ฮะ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2517 มาใช่ไหมเนี่ย FC เหรียญสวยๆก็ยังหลงเหลือกันอยู่นะเหรียญเก่าผ่านการใช้งานอายุมากๆก็อยู่กันแล้วใน FC บางครั้งก็ขาดการเก็บรักษาก็มีทั้งเหรียญผุเหรียญกร่อนเหรียญอะไรประมาณนั้นถึงเหรียญที่เริ่มดีขึ้นมาเพราะว่านักสะสมเขาเก็บสะสมนะ ลองสังเกตดูเหรียญที่มีรูปพญาครุฑอยู่บนหน้าเหรียญ FC ฮะ จะมีนักสะสมเขานิยมเล่นหายิ่งเป็นเหรียญของพ่อหลวงรัชกาลที่9ของเราแล้วนะ FC โอ้โหปะปาบอกเลยนะว่าไม่ธรรมดาในการเก็บสะสมในการเล่นหาของประชาชนชาวไทยเราอ่ะปะปาก็อีกช่องหนึ่งที่ชักชวนเชิญชวนให้นักสะสมเก็บสะสมเหรียญกษาปณ์ช่วยกัน FC ฮะเป็นมรดกของคนไทยเราโอเคนะเท่าที่จะทำได้ไม่จำเป็นต้องไปเก็บเหรียญที่มีความผลิตน้อยหายากจัดๆต้องไปแข่งขันกันถึงขั้นเทพเลยอันนี้พูดถึงสำหรับนักสะสมที่ต้องการเก็บเหรียญไปเป็นที่ระลึก FC ฮะนะที่ระลึกในครอบครัวตัวเอง ในสำหรับตัวเองก็แนะนำทั้งหมดเลย FC ฮะนะอ่ะ เรามีเหรียญที่ยังพบเจอกันได้ง่ายแต่ว่ามาท้าทายในการเก็บครบชุดก็คือเหรียญที่ระลึกเนาะหรือไม่ก็เหรียญแบบนี้ FC ฮะ ช่องปะปารับซื้อเหรียญและขายเหรียญกษาปณ์ FC ฮะช่องทางการติดต่อปะปาวางไว้ใต้คลิปวิดีโอเนาะ วางไว้ใต้คลิปวิดีโอแล้วใครที่ต้องการซื้อและขายเหรียญก็ลองไปเพิ่มไลน์นะวางไว้หัวมุมใต้คลิปวิดีโอเห็นไหม FC ลองสังเกตดูนั่นแหละ ซื้อขายผ่านทางออนไลน์พูดกันง่ายหรือว่าซื้อขายผ่านทางไลน์นั่นแหละนะก็ ลองดู add ไลน์เพิ่มเพื่อน add ไลน์เพิ่มเพื่อนแล้วก็เข้ามาพูดคุยกับแอดมินนะ ก็มาลุ้นกัน เข้ามาลุ้นกันเอาละขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญกรุงเทพมหานครที่ส่งเหรียญมาช่องของปะปาโอเคเนาะขอบคุณจริงๆแล้วก็ขอบคุณสำหรับนักสะสมที่ติดตามช่องของปะปาไม่ว่าจะเป็นนักสะสม เดิมๆหรือไม่ก็นักสะสมที่เพิ่งมาค้นพบช่องของปะปายังมีอีกหลายท่าน FC ฮะที่ยังไม่ค้นพบช่องของปะปานะเพราะช่องปะปาอาจจะถูกนำเสนอน้อยเพราะเป็นช่องเล็กๆนะเป็นช่องเล็กๆอยู่ก็ต้องคอยไต่เต้ากันไปใครที่พบเจอช่องของปะปาก่อนก็ไหว้วานฮะ FC ฮะนะก็สามารถกด ติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนมากกว่านั้นกดไลค์กดแชร์และ FC ฮะนะกดติดตามช่องของปะปาไว้หากท่านชอบที่จะเก็บสะสมชอบที่จะศึกษาเหรียญกษาปณ์ เดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่เนาะคลิปนี้สวัสดีครับ